กว่า ยี่สิบเอ็ด ปีกับการขับเคลื่อนความยุติธรรม สถาบันหลักของประเทศที่ใช้อำนาจตุลาการ อำนวยความยุติธรรมเกี่ยวกับข้อพิพาททางปกครอง โดยมุ่งเน้นให้เกิดความสมดุลในการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ตลอดจนการดำเนินงานของรัฐ ศาลปกครองพิษณุโลกได้ขับเคลื่อนองค์กรอย่างเป็นระบบบนหลักปฏิบัติที่มีทิศทางชัดเจน เรายังคงมีความมุ่งมั่น และเชื่อว่าการพิจารณาพิพากษาคดีโดยหลักนิติธรรม จะทำให้สังคมได้รับการอำนวยความยุติธรรมทางปกครอง เป็นไปได้ด้วยดีและมีประสิทธิภาพ ยี่สิบเอ็ด ปีศาลปกครองพิษณุโลก ศาลปกครองความเป็นธรรมคือภารกิจของเรา